สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Sketchnote จดสรุปเป็นภาพอย่างสร้างสรรค์ รู้จักและเข้าใจวิธีการจดให้มีประสิทธิภาพสูง และทำงานสัมพันธ์กับสมอง หนังสือ Sketchnote นะคะ จะช่วยให้ทุกคนมีความคิดที่เป็นระบบ สามารถแยกแยะเนื้อหาและสรุปประเด็นได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับนักออกแบบนักเรียนนักศึกษาหรือบุคคลที่มีความสนใจในด้าน Visual Note Taking นะคะ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณปรียนันท์ตันติพงศ์วณิชหรือว่าคุณปูเป้เป็นผู้ก่อตั้งเพจ Visual Telling Thailand นะคะ โดยผลงานที่ผ่านมาของคุณปูเป้จะมีสอนเขียนจดบันทึกด้วย Sketchnote เป็นทีม Visual Note Talking ให้ In School นะคะ และยังเป็นทีม Visual Facilitator ให้ทีม Black Box ด้วยนะคะ ถามว่า Sketchnote คืออะไรนะคะ Sketchnote เนี่ยจะเป็นรูปภาพง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีคำสั้นๆที่อธิบายข้างใต้รูปภาพนั้นที่เราวาดลงไปนะคะ บวกกับการใช้ความคิดและออกมาเป็นประเด็นสำคัญค่ะ โดยสมมุติว่าเรามีเรื่องอยู่เรื่องนึง เราอาจจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการทำผัดกะเพรา1จานนะคะ คีย์ของการทำผัดกะเพราถ้าเรานำมาทำเป็น sketchnote เนี่ย คือเราต้อง เขียนขั้นตอนออกมาเป็นรูปภาพและใช้ลูกศรในการดำเนินเรื่องและเขียนอธิบายในแต่ละขั้นตอน เป็นข้อความสั้นๆประมาณนี้ค่ะ โดยที่เรานำเสนอทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปภาพ ต่อไปเป็น 5 ขั้นตอนในการสร้าง sketchnote นะคะ จะมีอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากการแยกย่อยกระชับนะคะ มิ้นจะขอยกตัวอย่างเรื่องการทำผัดกะเพราทั้งพอดแคสต์ตอนนี้นะคะ ถ้าเราจะทำผัดกะเพราเนี่ย ขั้นตอนแรกคือเราต้องแบ่งข้อมูลเป็นส่วนๆก่อน ก็คือ1นะคะ เตรียม วัตถุดิบทั้งหมดให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นกะเพรา พริก กระเทียม เครื่องปรุงซอสต่างๆ และเนื้อสัตว์ที่เราจะนำมาใช้นะคะ แล้วเราก็แบ่งเป็นขั้นตอนเลยว่าขั้นตอนแรกเราต้อง ผัดพริกกับกระเทียม นำ ขั้นตอนต่อไปนำเนื้อหมู ขั้นตอนต่อไปใส่ซอส ขั้นตอนต่อไปใส่ใบกะเพราเนี่ยค่ะ อันนี้คือเราต้องแยกออกมาเป็นขั้นตอนก่อน ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2คือลำดับเนื้อหา พอเราแยกขั้นตอนออกมาได้แล้วปุ๊บเราก็เรียงว่าอันไหนมาก่อน ก็จะเป็นตามที่มิ้นบอกเลยขั้นตอนแบบเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะคะ ก็คือการเตรียมผัดพริกกระเทียมแล้วก็ไล่ๆไปเนาะ ขั้นตอนที่3เนี่ยจะเป็นการจับตา keyword ค่ะ คือให้ดึง keyword ของแต่ละขั้นตอนออกมานะคะ อย่างขั้นตอนแรกเนี่ย keyword ของขั้นตอนแรกก็คือ มีอะไรบ้าง มีกระเทียมพริกผัด ขั้นตอนที่2เนื้อสัตว์ประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือเป็น keyword ของแต่ละขั้นตอนที่เขียนออกมาเป็นสั้นๆได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่4นะคะกำเนิดรูปภาพ อันนี้คือให้เรานำ keyword มาสร้างเป็นภาพเลยค่ะ ถ้าตามขั้นตอนเราก็จะวาดเป็นรูป กระทะนะคะ แล้วในนั้นก็จะมีกระเทียมพริกแล้วก็เป็น รูปผัดเนาะประมาณเนี้ยแล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ ให้เราวาดเป็นรูปๆออกมาแล้วให้เราใส่ข้อความข้างใต้รูปเหมือนที่มิ้นบอกไปในขั้นตอนที่3คือการใส่ keyword นะคะและขั้นตอนสุดท้ายคือรับทราบ layout เนี่ยจริงๆมีหลายแบบมากนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ที่เขายกตัวอย่างเนี่ยจะมีทั้งหมด7แบบ โดยเพื่อนๆสามารถไปดูเป็นรูปได้ใน Facebook ของสรุปให้นะคะ คือเป็นสรุปหนังสือ sketchnote ในเพจสรุปให้ได้เลยค่ะ จะมีทั้งหมด7แบบเนาะ ถ้ามิ้นอธิบายไปมันอาจจะไม่เห็นภาพอยากให้ทุกคนไปดูภาพด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ sketchnote จดสรุปเป็นภาพอย่างสร้างสรรค์นะคะ ถ้าทุกคนอยากอธิบายให้เรื่องของตัวเองเข้าใจง่าย หรืออยากเขียนออกมาให้มันเป็นภาพนะคะ ก็ลองนำวิธีของการ sketchnote ไปปรับใช้กันดูได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย